พอดีมี เอฟ ซี เราอ่ะ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าไปคาเฟ่ร้านนี้เดียวอาหารอร่อยบรรยากาศดี
อ๋อส่งมาให้
ส่งมาแค่แก้วน้ำอ่ะ
ไม่มีโลไม่มีชื่อร้านด้วยไม่มีอะไร
ใช่แล้ว search ในโลก็ไม่ขึ้นนะเขาให้ปริศนามาเขาบอกอยู่แถวแถวอบตท่าอิฐ
ว่า ซึ่งวันนี้เปิดไหมก็ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้
ไม่มีข้อมูลเลย
ปิดหรือเปล่าไม่รู้ใช่
เพราะว่าจริงๆวันนี้ที่เราถ่ายตอนนี้เพราะว่าวันนี้เรามีถ่ายกลางคืน
กลางวันจะหาข้าวกินเดี๋ยวตอนเย็นก็จะไปถ่ายคลิปตอนคืนไง
เออ เดี๋ยวเราดูเลยอยู่
จะเจอไหมเนี่ยดู
ในป่าในดง
ถามตัวมอได้ไหม
ได้ได้ได้
ร้านนี้เราก็ไม่ได้
ถามว่า
อันนี้น่าจะได้ข้อมูลอยู่
เอาปิด นี่ไง อยู่เลยเราปิดเงียบเลย
เปล่าไม่มีอะไร
<laughs> เอาแล้วพี่ไปถามย่าย่าเขาอยู่ไหม
เอา
เราจะถามก็ถามเด็กไหมล่ะ
เขาบอกอ๋อเขาบอกอยู่แถวนี้ใช่ไหม
เออ
อันนี้คืออบต
ใช่
เออมาดูว่าจะเจอก่อนหรือเมมจะเต็มก่อนกัน สักอัน
เนี่ย
เดี๋ยวนี้ถามไม่ถามไม่ พี่บังอันนี้ไปด้วยดิผมลงยากถือไปด้วย
นี่ไอ้ร้านนี้มันอยู่ตรงไหนอะ ไอ้ริเวอร์วิวคาเฟ่ร้านอะไร
ด้านในซอยด้านใน
เข้าซอยเข้าซอยไหนอะซอยตรงเนี้ยเหรอตรงเนี้ย อ๋อ เหรอแต่เลี้ยวเข้าซอยเล็กๆเนี่ยนะแต่มันมีที่จอดใช่ไหมอืมจ้ะ
ทำไมพี่ไม่ถ่ายหน้าตัวเองอะ
ฮะ
คุณเดิน vlog คุณก็ต้องหันถ่ายหน้าตัวเองดิ
อ๋อเหรอ
เออไปเดินมาใหม่
อะไร
<laughs> คุณต้องหันหน้าถ่ายหน้าตัวเองตอนพูด
มันร้อนเดี๋ยว
เดินมาใหม่อีกรอบนึงมันจะได้มีคลิปเออเดินแล้วก็พูดด้วย
เดินใหม่ อ่ะ เขาบอกให้เราเดินใหม่ วอล์กต้องถ่ายหน้าตัวเองด้วย
คุณได้พูดปะเนี่ย พูดพูดแน่นะ คุณพูดอะไรมากๆปะเนี่ย
พูดไม่เยอะเท่าไหร่
ถ้าพูดเยอะๆดิอีกรอบหนึ่งไหม
ไม่เอา
<laughs> ได้ได้ดื้อซะด้วย
โอ้
อะไรเขาว่าไง
ซอยมันเล็กนะ โค้งหันไปดูข้างหลังอะต้องตีโค้งอะแต่ผมเคยเอาแท็กซี่ผมเข้าอะเข้าได้
อ่าเปลี่ยนร้านอันนี้ดีกว่า
เออนี่หนึ่งเจ็ดห้าเก้าเนี่ย
นี่ก็คาเฟ่นะ
ฮาลาลมันเนี่ยพี่ถามเลย
บอกฮาลาลนะแต่กูยังไม่เปิด
ขยันนั่งหน้า
นี่ครับ อยู่ข้างอบตท่าอิฐ
อ้าว
ไหนอ่ะพี่นี่เหรอในซอยเสาไฟฟ้าเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่โฟก ต้องติดขวาใช่แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยเนี่ยเนี่ยดูป้ายเออ
ซอยเนี้ยนะ ซอยอ่อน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 หวานเนี่ยนะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย ค่อยๆนะโฟกโฟกได้แน่นะ ได้แน่นะ โอ้ โอ้
อะไร
เออแจ๋ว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 
เนี่ย
ขวา
แต่ข้างในอันนี้มันก็ไม่มีแล้วนะ
ของแท้
เอาร้านนี้เลยไหมล่ะไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ถึงแล้ว
แล้วเออ
ใช่ตามรูปเลยเดี๋ยวดูที่แก้วครับ เออเดี๋ยวดูที่แก้ว
เวลาดูเวลาใครจะตามมาคือต้องดูแก้วเอาใช่ไหม
อ้าวเดี๋ยวดูแก้ว
เออคือ
ดูชื่อร้านไม่ได้
ที่ร้านไม่ตรง
แล้วประเด็นคือชื่อร้านกับชื่อแก้วคนละชื่อเลยทีเนี้ย
เออที่รู้เลยทางเข้ามาก็คือนั่นแหละเขาก็บอกอยู่ใกล้อบตก็จริง
อ่า
ไอทางทางเข้ามันจะแคบหน่อย
ใช่แคบ
เฉพาะทางเข้าแต่เข้ามาก็
อ่าแต่คุณรู้ว่า
เลนหนึ่ง
รถคันเท่านี้
อ่า
โฟกยังเข้ามาได้
อ่าฮะ
นับภาษาอะไรกับสิบล้อ
ทำไมเข้าได้
ไม่ไม่ได้ติดอยู่ข้างหน้า
เข้าไม่ได้
<laughs> แล้วพูดเพื่อโอ้แล้วสองคนช่วยกันปูด้วยนะเอาไปเขาเขาไปถามขออนุญาตเขาก่อนเขาให้ถ่ายได้ไหมไม่รู้
ขออนุญาตเดินดูขออนุญาตถ่ายหน่อยนะบัง
ให้พี่นั่ง
เออคุณเล่นบอร์ดเกมก็ได้นะพี่นัท
มาเล่นตรงไหน
นั่นน่ะถูกมาก
ซุ้มเนี่ยนะ
เออ
จริงๆมันก็เล่นได้ทุกที่แหละบอร์ดเกมอะ
เฮ้ยแต่
ยาว
ยาวเล่นเงี้ย
บรรยากาศเขาดีนะคุณดูดิ
ไปยาว อ๋อมีที่นั่งตรงนี้ด้วยนี่
ใช่เขาชิวๆบ้านๆอ่ะ อันนี้เราก็ขึ้นมาถึงน้ำตกชั้นที่เจ็ด
ไม่ใช่เอราวัณไม่ใช่
อ๋อไหม
ดีกว่านี้คือต้องมาแบบเย็นๆนะ
ใช่
เออ
อย่างเงี้ย
อืมบรรยากาศแบบชิลๆเห็นแล้วออก
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าแก้วน้ำปริศนาจะตรงกันไหม
อ่ะ
ตอนนี้เขาส่งมาให้ดู
เออนั่งนี้ไหม
ใช่
นั่งนี้ชิลดีนะ
คุณสั่งข้าวไว้ผมแล้วเหรอ
ใช่มากินดิ
จริงไหมเนี่ย
เขาเขาเดินมาตบไม่รู้เลย <laughs> อะไรของกูของกู
เดินมาอะไร
โซนแอร์อยู่ข้างบนไปดูโซนแอร์ดีกว่า
เราพายเรือเล่นก็ได้นะ
ตกใจตกใจอะไรอ่ะ
อ๋อเข้าได้
ตกตกใจ
อันนี้ก็เป็นห้องแอร์แต่ผมอยากนั่งห้องแอร์นะ
ทำไมอ่ะ
พ่ออยากนั่งห้องแอร์ไหม
พี่บังดูหญิง
อยู่แล้วเนี่ยร้านเนี่ยดูดิดูสายตาเขาดิ
ดูหญิง
สรุป
อันนี้ห้องแอร์
นั่งนอกนะ
นั่งข้างในก็อีก feel หนึ่ง
อ่ามัน
นั่งข้างนอกก็อีก feel หนึ่ง
นี่มันจะมีแอร์
ลูกค้าเขาเยอะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารบกวน
เออเดี๋ยว มันเสียงดังรบกวนไง มีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับ
เอา เมนูเยอะมากเลยที่แนะนำ
แบบที่แบบมาที่เนี่ยต้องกินนะพี่
ก็จะมีพวกข้าวไข่ข้นกะเพราโกข้างเนาะผัดไทยกุ้งอะไรเงี้ยพวกข้าวผัดมันเนื้อย่างอะไรเงี้ย
ข้าวผัดเนื้อย่าง
อ่า
สักห้าตัวก็ได้พี่แนะนำ
พี่ทำเลยก็ได้ครับห้าตัว
แบบที่กินแล้วต้องกลับมาอีกอะไรเงี้ยพี่
โอ้
<laughs> กลับมา
เอาแบบ
กลับมาว่าอร่อยอะนะ
อันอันอันเอางั้นเลยเหรอ
อะไรก็ได้ครับห้าเอาห้าเมนูฮะ
เอางั้นเลย
เอาห้าเมนู
เป็นผสมไก่กับเนื้อก็ได้ครับ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่ผสมในจานเดียวนะพี่
หมายถึงบางเมนูเป็นไก่บางเมนู
พูดให้ชัดดิเดี๋ยวก็กินกันไม่ได้
นี่เขาไม่ทานเนื้อ
เขาบอกผสมไปเขาผสมทุกเมนูเลยปัญหาของการเลือกเมนูเวลาไปร้านอาหารให้เขาเลือกให้
อ๋อรวม นี่
แล้วพี่ก็ลำบากใจอยู่นะ
เครียดแทนแล้วตอนนี้
ใช่
ได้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 
โอเคครับ
ทำให้
พี่ครับแล้วร้านร้านร้านเปิดมานานไหมครับพี่เนี่ยผมเพิ่งเจอ
เพิ่งเพิ่งจะเปิดครับสองอาทิตย์ครับ
สองฮะ
ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์มีคนเขาส่งมาแต่มันเป็นแก้วไงแต่ว่าแก้วมันไม่ใช่ชื่อร้านไง
อ๋อ ยังไม่ค่อยพร้อมที่จะเปิดเท่าไหร่บางอย่างบางอย่างอย่างเช่นมาวันแรกๆเนี่ยเมนูเขียนบนกระดานมีแค่นั้นอ่ะสิบกว่าเมนู
เออผมเห็นอยู่
ค่อยๆทำไปทีละหน่อยทีละหน่อย ตอนแรกที่คิดไว้คืออยากแนวแนวเป็นอาหารอีสานแล้วก็มีกุ้งเผาปลาเผา
อ่า แล้วมาเป็นคาเฟ่ได้ไง
เมื่อก่อนคือเคยเปิดร้านกาแฟอยู่แถวศรีราชครับไอ้แก้วอันเดิมผมไม่แน่ใจว่าอันไหนเจ้าเดิมอ๋ออันนั้นเป็นอีกร้านหนึ่งอันนั้นผมเปิดที่ฮาราจูกุที่หนองจอก
ริเวอร์วิว ริเวอร์วิว
เราไขความลับได้แล้วนะครับผม
เออ
คือเป็นร้านเก่าพี่เขาจัดการให้
ได้ได้เอาห้าเมนูเนาะ
ได้ครับฝากด้วยครับพี่เอ
แล้ว
อันนี้มาห้าคนจริงปะเนี่ย
เอไปทำ
มาสามคนนู่นครับ
สามพี่
<laughs> พายเรือได้ไหมฮะ
ได้
พายเรือได้ใช่ไหมฮะเอาไป
โอเค ไป
น้ำแค่ไหนนะ
แค่นี้
อ๋อยืนได้
ยืนได้สบาย
ไม่แต่คนที่แค่นี้เขาสูงสองเมตรนะ <laughs> ที่แค่อกเขา
<laughs> สูง
คุ้นคุ้นกันหมด
เอาพี่บังเอาของวาง
เจอเจอกันตรงซุ้มนะพี่
คือลงเดี๋ยวผมช่วย
โอ้แล้วตอนขึ้นไม่ลำบากไม่ต้อง
ไม่ลำบาก
ไม่ลำบากหรอก
ไม่ลำบากเห็นไหม
ค่อยๆจับ
เออ
เพราะผมฝากโทรศัพท์ผมกลัวว่ะ
เออเออเอองั้นดีกว่า
มีปลาฉลามไหมฮะในนี้
ฮะ
<laughs> ปลาฉลาม
พี่ถามว่ามีจระเข้ไหมดีกว่า
จระเข้ปลาฉลามปลินย่าอะไรพวกเนี้ย
ไม่ต้องฉลามไม่ชะโดผมก็หวั่นแล้ว
ดีดีดี
เฮ้ยมันเบาพี่น้ำ
เอาเอาไม้พายมาก่อน
ค่อยๆลงไปก่อน
โอ้พี่นัทคุณจับเรือดิ
ไป
จับว่าเออได้นั่งได้นั่งเลย
พี่นัทมันจมนี่
มันไม่จมเรือมันจมได้ไงล่ะจมมันก็ไม่ใช่เรือแล้ว
ได้
เออใช่
ค่อยๆลง
ได้
ค่อยๆลงค่อยๆลง เออค่อยๆลง
พี่นัท
เอ้เรียน
อะไรล่ะ ค่อยๆลง
พี่นัท
เออนั่งนั่งเลยเออ
ก็จับไว้ให้อยู่เนี่ยลงไปเออนั่งลงไปเออ
เออนั่งงั้นได้
เอ้ยเรียบร้อยมีปัญหาที่คือตอนขึ้น
เออเนี่ยแค่เนี้ยใช่
ตอนขึ้นนี่แหละ
ปล่อยมือนะผมจับ
เอองี้พายได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ถ่ายอินเสิร์ตพี่พายสวยๆนะ
ไปเลยจังหวะนี้
เออถูกพายเรือถูก
เออเนี่ย
อันนี้เพลงไอเพลงเพลงบุพเพต้องขึ้นแล้วนะ
โอ้โห
ตื้อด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 ื้อ
แล้วจังหวะเรือคว่ำมาแล้ว เพลงไททานิก
ไททานิก
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงให้ไวเลย
ตื้อดื้อดื้อ
เราต้องรีบถ่ายถ่ายเขาไว้ตลอดอะเผื่อพลาดจังหวะเรือคว่ำ
ไม่เล่น
มันไม่ใช่ปลาคาร์ฟไง
ครับอร่อยไหมครับพี่ อันนี้อร่อยนะ
อยากจะคุยกับเขาอีกนะ
เออ
คุณก็ดูสนุกเหมือนกันนะ
เออสนุกให้อาหารปลาไง
ก็ส่งนะผมว่า
เอาพี่อ่ะ
เดี๋ยวปลากลางสระไม่ได้
พี่พี่เอาอันนี้ไปถ่ายด้วยให้ตอนให้อ่านปะ
เออเอาไหม
อ่าตอนนี้เราก็จะพายเรือไปให้อาหารปลากลางกลางบ่อพอให้ริมแล้วอาจจะไม่ถึงนะครับ พี่นัทผมผมจะขึ้นฝั่งแล้วอะ พี่มาช่วยหน่อยดิจับเรือก็ได้มันขึ้นลำบาก
แล้วคุณจะขึ้นยังไงอ่ะ
นั่นน่ะดิ
คุณยืนไง
คุณต้องจับเรือไว้ต้องมีคนจับเรือไม่งั้นเรือมันถีบ
คุณลองพยายามดูก่อน
ผมรู้คุณอยากได้ฉากตกน้ำ
ไม่เอาอยากแล้วนะเดี๋ยวรีวิวไม่ได้ไอ้ตกมันจะตกได้ไงล่ะพี่กระโดดตัวดิอ่ะ
พี่อย่าแกล้งนะพี่ต้องจับกลับเรือไม่งั้นมันถอย
กลับเรือพี่กลับเรือดิพี่นัท สวัสดีครับ
ไม่ใช่
เอา
ถามให้ถูก
เดี๋ยวผมจับนี่ให้มา
พก
เดี๋ยวผมดึงนี่ไว้ใครว่าล่มกดหนึ่ง
พกวะ
ใครว่ารอดกดสอง
พี่นั้นมันลุกยากนะ
อะไรอ่ะ
นัดอย่าดันนะ
โอเค
กดหนึ่งถูกต้องครับผม
กดหนึ่งล่มนะพี่
เอาเหรอโอเค
อะไรอ่ะ
อันนี้ไป
ไป
กินข้าวกำลังกำลังจะมาแล้ว
โคก เอาฉาก
คุณคิดว่าควรถีบไหมครับ
คิดว่าใช่กดหนึ่งครับ
ตูมเรียบร้อยยังไม่ทันกดเลย
เอาพี่ไม่ไม่ไม่ได้เอารอถ่ายรออินเสิร์ตหรอ
ก็นี่ไงถ่ายอยู่
โชว์โชว์
แดกเลยนะ
อร่อย
โอเค
เข้มข้นเหมือนชาตามือ
อันนี้ชาพรีเมียมนี่ที่คุณสั่ง
ชาพรีเมียมมันคือผสมสองชาแต่มันรู้สึกได้ถึงไอตัวชาตามือผมว่ามันจะมี
เออ
ไอ้เหี้ยเขาเข้าชาตามมืออ่ะ
คนหนึ่งน่าจะชอบ
ชาตามือ
มันจะมีคนหนึ่งชอบถ้าสั่งโกโก้นี่คนนั้นน่าจะชอบเลยแหละ
อ๋อ
ผมเห็นคุณพูดเยอะมากในชาตามือ
ชอบเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดยชาตามือ
ด้วย
สปอนใช่ไหมเนี่ย ตอนแรกคุยกันว่าแบบมาทีละเมนูก็รีวิวไปทีละเมนู
อ่า
ใช่
ถ่าย insert ไม่ทันเสร็จอะครบแล้วเมนู
โคตรไว
ก็ถือว่ารอไม่นานนะ
เออถือว่ามาไวอยู่มาไวอยู่เดี๋ยวก่อนรีวิวอะโฟกเรามีอะไรจะเล่าให้ฟังเว้ย
อ่าฮะ
อ่า
คือตะเกียเมื่อเช้าโทรไปหาพี่บังไงเดี๋ยวไปถ่ายคลิปกันตอนแรกแบบเอ้ยช่วงเย็นโฟกอาจจะไม่ว่างไงอาจจะมา
อ่า
อ่า
ถ่ายไม่ได้ถ้าเราเป็นคนถ่ายแล้วพี่บังออกคลิปคนเดียวใช่ป่ะมันก็อาจจะลำบากเขาบอกว่ารู้ไหมผมเซียนพี่ผมคนเดียวก็ออกหน้ากล้องได้
อ่า
ใช่
ผมพูดได้แล้ว
ใช่
คลิปนี้คุณรีวิวคนเดียวคุณแนะนำเมนูทุกชุดเมนูเสร็จปุ๊บคุณก็รีวิวนะสักสองตัวโอเคไหมโอเคเดี๋ยวผมออกออกไปข้างนอกนะผมอยากเห็นคุณรีวิวคนเดียวอนาคตไง
ได้
เฮ้ยเอาเอาเอา
เออเผื่อมีสองกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตเลยมึงอยู่คนเดียว
อนาคต เผื่ออนาคตเหลือคนเดียวเออจะได้ วอล์กคนเดียวได้เอานะสู้ๆเออไป
เออจับจับเป็นคนบ้าเลยนะ อันนี้เมนูที่แบบแค่ชื่อก็แปลกแล้วนะข้าวไข่ข้นห่อหมกทะเลก็คือห่อหมกบวกไข่ข้น
อ๋อเขาจะทอดมาเป็น
ใช่
อันนี้เหมือนไข่อะไข่เจียวอะ
ใช่แต่เป็นห่อหมก
อะไรเนี่ยคุณโชว์อะไรเนี่ย
อันนี้หอยใช่ปะ
หอยใหญ่มาก อืม กลิ่นห่อหมกตีขึ้นมาเลยแต่ว่ามีความนุ่มของไข่เจียว
กินหอยตีขึ้นมาแต่ว่ามีความนุ่มหอยเดียว
คุณกินแต่หอยอะ
ไม่ใช่ห่อหมก
อ๋อ
เฮ้ยคุณลองคุณลองห่อหมกด้วยดิ
กลิ่นห่อหมก
อันไหนคือห่อหมกอันนี้เหรอ
เนี่ยคือห่อหมกแดงๆเนี่ย
นั่นแหละ
แล้วผมก็เข้าดีกว่า
เออ
จบๆไปมันลำบาก เฮ้ยไข่ไข่ข้นเขาดีเฮ้ยไข่ข้นเขาดีจัดเลยเขาใส่เครื่องเทศเหรอ
ห่อหมกไงห่อหมก
เครื่องเทศห่อหมกอะ
คุณเคยกินห่อหมกหรือเปล่า
อ๋อ
ห่อหมกที่ห่อใบตองอ่ะ เผ็ดไม่มากนะแต่
เผ็ดนิดเดียว
พอทะ
แต่บางทีห่อหมกเขาใส่ใบยอไงเนี่ยใบยออยู่เนี่ย
ผักผักชีเปล่านั่นแหละ
ใบยอแต่เขาหั่นเป็นฝอยไงเนี่ยใบยอ
อ๋อโอเค อ๋อเขายำมาแล้ว
ใช่เฮ้ยเขาซอยเล็ก
เฮ้ยแปลก
เออ
ๆเขายำมาแล้วเหรอ
เออเขาทำเป็นฝอยเออสับมา
สับแปลกๆนะ
ร้านนี้อร่อยนะ
ซอยหรือเปล่าเขาเรียกซอยหรือเปล่า
ซอย ยำยำ เฮ้ยแต่อร่อยจริงผมลองชิมตัวห่อหมกดูนะ
อร่อยไหมดูดิจะหมดแล้วอ่ะ
อืม
โดยรวมเป็นไงตัวนี้
กุ้งโดยรวมนะแต่เดี๋ยวนะ
เออผมรีบตัดจบกันเดี๋ยวมันหมด
โดยรวมนะโคตรอร่อยเลยแล้วก็แปลกด้วยผมไม่เคยกินไม่ไม่รู้ที่คุณอาจจะเคยกินกันแบบอุ้ยไปอยู่ไหนมา
เออ
แต่ผมเพิ่งเคยกินห่อหมกไข่ข้นน่ะ
เอาเหรอ
ไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยเจอ
มัน feel คล้ายๆกินข้าวกับทอดมันอ่ะแต่มันจะได้ความไอ้นี่ของไข่มาหน่อยเออของไข่
ความนุ่มอ่า
หอมเหมือนกินข้าวกับห่อหมกนั่นแหละ
อุตส่าห์ปูไปทอดมันคนจะได้นึกภาพตามง่ายๆอันนี้ก็กลับไปห่อหมกเหมือนเดิม
ไม่ ห่อหมกคนส่วนใหญ่รู้จักอยู่แล้ว
โอเคผัดไทยปูนิ่ม
ผัดไทยปูนิ่ม
เออแบบเน้นๆลองดูฮะ
มับเข้าไป
ไทยโบราณเลย
จริงเหรอ
ไม่ต้องปรุงอ่ะ อร่อย
อร่อยสองเมนูอร่อยสองเมนูเลยที่ผัดไทยอร่อยเลยอ่ะ
ผัดไทยอร่อยจริง
ตอนแรกผมกินแค่ปูนิ่มอ่ะมันมันยังแบบรู้สึกแบบไม่เข้มข้นขนาดนั้นเพราะมันก็คือปูนิ่มใช่ไหมมันก็จืดๆหน่อยแต่พอกินคู่กับผัดไทยอ่ะโคตรดี
อืม ใช่
อืมเป็นไงดีไหม
อืม ดี
ไปต่อไป เป็นไงล่ะรวดเร็ว
ข้าวคลุกกะปิก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยหอม
หอม
มะม่วง
มะม่วง
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
แตงกวา
แตงกวา
คุณ
ไก่หวาน
ไก่หวาน
พริก
พริก
มะนาว
มะนาว
โซดา
ไม่มี <laughs> อะไรนะโอ้โหแหมเล่นเอาเคิร์ฟด้วยนะ
ไม่เหรอ อ๋อ
ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยกินกะปิไง
ผมมาชอบกินข้าวคลุกกะปิ
จริงเหรอผมจะลองชิมแค่ตัวตัวกับข้าวดูนะ ผมรู้สึกว่ากลิ่นกะปิมันค่อนข้างแบบ
แรงเหรอ
อืมสำหรับผมนะผมเป็นคนไม่กินไงอ่ะพี่ลอง
เอาเหรอแล้วแต่คนชอบอ่ะ
มาพี่บังลอง
มันต้องกินกับเครื่องเคียงด้วยหรือเปล่า อร่อยชอบ
คุณลองกินแค่ข้าวดิคุณว่าไม่แรงอ่ะแต่สำหรับผมมาแค่นี้ก็แรงแล้วคุณลองกินแค่ข้าวดิ
หืมน้ำพริกปลาทูอะผมคลุกน้ำพริกกินอ่ะ
จริงเหรอคุณเอาแค่ข้าวดิคุณอย่าเอาอย่างอื่นสิ
ข้าวคลุกกะปิ
อ่าข้าวอย่างเดียวเลยนะ
เนี่ยคั่วทุกเม็ดอ่ะ
อ่า
หอม
กลิ่นกะปิแดงใช่ไหมล่ะเออ
อืมกลิ่นเคยอ่ะ
กลิ่นตีปั้วขึ้นมาเลยอ่ะถ้าคนชอบน่าจะชอบเลยอ่ะ
อืม ชอบ
แต่ถ้าคนที่ไม่กินกะปิผมแนะนำก็คือไม่ไม่ชอบแน่ๆเพราะแรงมากกลิ่นกะปิ
อืมโอ้โหกุ้งเยอะนะ
ดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูไข่ไหลแล้วก็มีมากับเส้นมาม่าข้างในนะ
อืม
แล้วก็มีกุ้งดูกุ้งดิดูกุ้ง
อืม
เออเครื่องนั้นเอาง่ายๆเครื่องนั้นกี่บาทได้เนี่ย
เพราะเราให้เขานี่มาไงเราไม่ได้ดู
เออลองให้เขานี่
ใช่เดี๋ยว
ราคา
ให้
ใส่ราคาให้ข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวใส่
ผมอยากลองกุ้งร้านเขาเขาให้กุ้งมาตัวใหญ่ไง รู้สึกถึงต้มยำได้ชัดเจน
กลิ่นต้มยำชัดอ่ะ
เครื่องต้มยำชัดมากความเผ็ดไม่ค่อยเผ็ดถือว่าเผ็ดน้อยเลยแหละ
กินได้
สำหรับผมนะถือว่าเผ็ดน้อย
แล้วสิ่งที่ผมอยากกินมากที่สุดก็คือ
มันเนื้อ
แต่พี่ไปถ่ายเดี๋ยวให้โฟกมารีวิว
อืมดี
ข้าวผัดมันเนื้อเนี่ยนะ
เออคุณอยากกินมากสุดไหม
เออ
อยาก
เออไปให้พี่ไปถ่ายดิ
มิติใหม่เราอยู่หน้ากล้องเป็นเราต้องอยู่หลังกล้องเป็น
ใช่ใช่เราต้องอยู่หลังกล้องให้เป็นด้วยไป
โอ้ย
ได้ดีๆ
อันนี้ผมจะมารีวิวแทนพี่บังเขาอยากกินจัดใช่ไหมเมนูนี้
เออเขาหมอห้ามกินของมันของอะไร
ดูดิหืมเราต้องชิมแบบเปล่าๆก่อนเมื่อกี้
เอาใช่ชิมไวๆอ่ะ
โอ้โหแล้วดูกระเทียมเลย
โลกดิ
ดูกระเทียม
ทำหน้าแบบอยากกินเองเลยตอนนี้
อือหือโคตรหอมเลยมันอะแค่ข้าวก็
มันหอมไงเหมือนเนื้อเขาย่างมาด้วยอ่ะ
รู้เยอะด้วยตอนนี้
อืม เต็มเต็ม ที่ถ่ายได้ไหมเนี่ย
โฟกัสอยู่ปะเนี่ยเก่งจัดเลยตอนนี้
ใส่ได้
อือหือ
เป็นไง
อร่อยเลย
อร่อยปะ
หอมหอมเนื้อแบบเขาย่างมากำลังดีอะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยดิ
โมโหอะไรไหมเนี่ยพี่
เออ
บาวอร่อยไง
อร่อย
เนี่ยอีกคำหนึ่งอะ
เออโอเค ไม่โฟกินรวมกับข้าวไงมันก็ยังดูรสชาติไม่รู้ไงเอาแค่เนื้อเอาเอาเนื้ออย่างเดียวลองเนื้ออย่างเดียว
ต้องเนื้ออ๋อโอเคโอเค คือต้องเนื้อก่อนแล้วค่อยจิ้มอีกทีใช่ไหม
คือตอนนี้กล้องพี่บังไม่เงยเลยอะ
ต้องเนื้อเปล่าๆแล้วเนื้อเขาได้เคี้ยวไม่มันจะไม่ได้นุ่มขนาดนี้แล้วเขาดู
เป็นไงละลายไหม อ๋อ
มันมีกี่ชิ้นน่ะ
แล้วเขาย่างมาแบบติดชมพูนิดนึงอะ
อืม
เห็นปะ
แร่ๆเหรอ
อืม
เออคือมีเดียมแร
ดีไหมพี่
ดี
โอ้ยเสียงดังซะด้วยเสียงดังทำไมอ่ะ
เริ่มโมโหแล้วผมว่าให้พี่วางกินบ้างเดี๋ยวหมด
เออ เฮ้ย
ไอคนไม่กินเนื้อก็เคลียร์นะ
แป๊บนึงยังเคี้ยวเลย <laughs> นี่ก็รีบยัดซะด้วย
เฮ้ยเหลือเหลือให้เขาแค่นี้พอเนี่ย
แค่ไหนแค่ไหน
อันนี้ของพี่บังนะผมเก็บไว้ให้นะเก็บไว้ให้นะเก็บไว้ให้
อ่าโอเค อันนี้เอา ลุย
เอาไป
พี่นัทเดี๋ยวคนดูก็ด่าหรอกเอาจานมาดิ
คนดูด่าใคร
ด่าผมเนี่ยแหละ
ข้าวผัดมันเนื้อเขาเหลือเนื้อไว้ให้ สั่งใหม่ได้ไหม
ได้
เอออันนี้นี่อันนี้โอ้โหเป็นไง้
โอ ย
คุณก็ใจดีนะพอหลังกล้องเลย
ข้าวผัดเนื้อที่เนี่ยเนื้อติดมันให้เขาย่างมาด้วย
อ่า ไอ้แล้วเมื่อกี้ที่ไอ้เนื้อที่มันตกเอาไปไว้ไหน
ก็ไม่เป็นไรผมยอม
โอ้โหโยนเลย ตกแล้วนกมันขี้ใส่พอดีไงจังหวะนั้น
อ๋อไม่แต่ผมปัดเธอนะ
ก็เช็ดเช็ดจุ่มน้ำเมื่อกี้ล้าง
อืม
เอาไม่เป็นไรกินได้
จังหวะนี้เอาหมด
ผมแนะนำนะ
ข้าวอ่ะพี่ลองข้าวไหม
เออเออผมยังไม่ถามเลยว่าคุณมากินห้าเมนูคุณชอบไหนสุด
กินเนื้อไม่ได้แล้วหนึ่งกะปิอ่ะผมไม่ชอบแล้วสอง
อ่า
ก็จะเหลือแค่สามตัวโหผมให้ไล่เลี่ยเลยอ่ะอร่อยทุกเมนูเลยอ่ะ
แต่ react ที่ผมเห็นนะผัดไทยคุณสองคนว้าวแบบ
ผัดไทยว้าว
ว้าวแบบแม่งออกกล้องเลยอ่ะ
เพราะว่า ห่อหมกอ่ะมันเหมือนทอดมันที่เราเคยกินนึกออกไหมส่วนไอ้ตัวนี้มันเหมือนต้มยำกุ้งต้มยำอะไรที่เรากินอยู่แล้วแต่มันว้าวตรงที่ผัดไทยที่รสชาติมันจะดีดต่างจากที่เคยกินที่แบบมันอร่อยคือมันอร่อยเลยแหละตัวนั้นอร่อยจัดเลย
อ่า อืม อ่าฮะ
ผมว่าผัดมันเนื้ออันดับหนึ่งรองลงมาก็เป็นผัดไทยแล้วก็
ห่อหมก
ห่อหมก
ห่อหมกสามอย่าง
นี่ขนาดเราเรามาแบบร้านแบบดุ่มๆมาเลยนะ
เออ
ดุ่มมา
ไม่ได้แบบหาอะไรมาก่อนเลยนะ
แล้วเปิดคลิปมาสุ่มมาจากแก้ว
เออ
แล้วพอมาที่ร้านแก้วก็ไม่มีเขียนไว้แล้ว
เออ
เราก็สนับสนุนเขาวันหยุดอะไรก็แวะมาได้บรรยากาศมันคุ้มอยู่อะอาหารก็คือไม่แพงอิ่มอร่อยแล้วก็บรรยากาศดีมีอะไรให้เล่นเยอะแยะ
บอกพิกัดไหมพี่
พิกัดก็คืออยู่ในซอยท่าอิฐใกล้ๆอบตท่าอิฐซอยตาหวานครับผม
ต้องต้องดูดีๆนะมันแบบ
ซอยตาหวานหรืออ่อนหวาน
ดูดีๆ ถามเขาได้ชื่อร้านอาหารว่า
เดี๋ยวเราออกไปเราถ่ายดูไหม
ชื่อร้านอาหารว่าชื่ออะไรคุณร้านปรุงสุกใช่ไหม
เอาแล้ว อะไรปรุง
ปรุงให้สุก
ร้านปรุงให้สุก
เมื่อกี้เราเดินขึ้นไปตรงนั้นมันจะเป็นโซนห้องแอร์
เยอะอยู่ตอนนี้เยอะแล้ว
คนนั่งเต็มเลยอ่ะเออแล้วแบบผู้หญิงล้วนนะทุกคนส่วนใหญ่นะ
อืม เข้าทางเขาเลยอ่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายก็มาได้ก็อาจจะเจอพี่บัง นั่งอยู่สักมุมนึงอะแถวนี้เนี่ยอยู่ใกล้บ้านเขาด้วยไง
อ๋อ
อ่าฝากถึงผู้จัดการพี่บังด้วยนะฮะลองมาตามสืบดูพี่บังอยู่แถวนี้เลยฮะ
อ่า
ดูไว้นะผู้จัดการโลข้างล่างพี่บังมา
หลังจากนี้เดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปวอล์กที่ไหนกันต่อโอเคบ๊ายบาย
บายเลยล่ะเดี๋ยวเขา bye bye เฉย <laughs> เขาบอกเดี๋ยวจะ vlog ต่อ bye bye คุณจะไปไหนเดี๋ยวคนอีกสองวิคนก็เห็นพี่แล้ว transition เดียวเนี่ยวิบเนี่ย
พี่ผมเชื่อ ผมชอบดูคุณคุยกัน
เออ bye bye <laughs> คุณนี่มันโอ้สุดจริงๆ นี่ครับผมซอยอ่อนหวานสภาพพี่บังหมดสภาพแล้วเนี่ย
ไม่ซอย
มันมีป้ายใช่ไหม
กินกวางดูเตี๋ยวเนี่ย
กินเตี๋ยวดูกวางเมืองนนท์
มันมีกวางเหลียวหลังไหม
อะไรอ่ะคุณไปแต่เส้นนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ก็กวางมันก็กวางก็ต้องเหลียวหลังมาดูคนไหม
ใช่ ไม่มีไม่มีใครคิดอย่างนั้นหรอก
ในบ้านพี่บังนะ
กำลังสร้างอยู่
อืม
สตูดิโอใหม่ของเรา
ใช่
เร็วๆนี้ติดตามได้
พันกว่าล้านมั้งตัวนี้ ซ้ายหรือขวาเลย
ร้านอาหารปาปีนัง
เฮ้ย
เออร้านอาหารปีนังก็ดีนะ
ดีไหมเอาไหม
ดี จะกินอีกไหมล่ะปีนังอ่ะ
ถ่ายไปล่ะ
ร้าน Good Boy River View แสดงว่าร้านมันเยอะป่ะพี่ตรงนี้เออ
ร้านเยอะธรรมชาติ
ริมแม่น้ำนี่หรอ
ใช่
เนี่ยคุณดูเส้นเดียวเส้นแบบเป็นซอยเป็นเรื่อยๆมาเล็กๆมี
มีเช็คอินด้วยเหรอ
มีมี
หลงนะ
สวนเกษตรพันไม้คุณชอบต้นไม้ไหมพี่นัทวอล์กไหม
เอาเลี้ยวเลย
นี่ เดี๋ยวให้พี่บังรีวิวต้นไม้ซะหน่อย
เอ้ยไปดิ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าที่นี่จะมีต้นไม้ miracle ไหม
อืมคืออะไรอ่ะ
ต้นไม้หายากเห็นไหมขนาดโฟยังไม่รู้จักเลย
ผมนั่งรอในรถได้ไหม
อะไรเดี๋ยวก็คุณเจ้าของช่องคุณนั่งรอในรถ
รอ
ร้อนอะไรไป นี่ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่สวนต้นไม้มีต้นไม้หลากหลายให้เราเลือกซื้อซึ่งอยู่ในซอยท่าอิฐนะฮะแต่ตรงไหนไม่รู้นี่
มาวิ่งกันได้วิ่งขึ้นรถกันเลยนะ
เชิญเลยครับ
ที่นี่มีต้น miracle ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อไม่มีเลยใช่ไหมฮะเม็ดพวกเม็ด miracle อะไรก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีนะฮะเราจะเน้นพันธุ์มะนาวฝรั่งไส้แดงแล้วก็เสาวรสหวานเอ่อที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ในการเกษตรมะนาวของเราเป็นพันธุ์ที่ปลูกใส่กระถางแล้วดกในพันธุ์นี้นะ
อ๋อ อืมโห
ปกติมีเป็นพันธุ์ในกระถางโดย
มะนาว
โอ้ลูกใหญ่ด้วยครับ
เฉพาะเลย
มันออกลูกบ่อยไหมครับต้นมะนาว
ใช่ ออกทั้งปีตัวนี้เนี่ย
นานไหมฮะกว่ากว่ามันจะเป็นต้นใหญ่
เจ้าต้นใหญ่
ตอนนี้หกเดือน
หกเดือนได้อย่างนี้เลย
ใช่ครับอีกพันธุ์หนึ่งก็เหมือนส้มเขียวหวานเลยลูกใหญ่เปลือกบางนะ
อ๋อแต่มันคือมะนาว
มะนาวมันคือมะนาวอีกพันธุ์หนึ่ง
โอ้
แล้วนู่นมะนาวยักษ์หนึ่ง
มะนาวพันธุ์ไหนเปรี้ยวสุดนะ
โหนี่มะนาวเหมือนกันนะฮะ
มะนาวเหมือนกันอีกหนึ่งสายพันธุ์
อุ้ยมีลูกมันขายไหมฮะ
ใช่ฮะ
มีลูกมะนาวอย่างนี้ขายไหม
ไม่มี
อ๋อ
เราขายต้นเป็นหลักเลยเปลือกบางเลยน้ำเยอะเลยน้ำเป็นแก้วเลยเนี่ยบีบเนี่ย
โอ้แล้วมันเปรี้ยวเปรี้ยวกว่าไหมฮะ
เปรี้ยวเหมือนกันเหมือนมะนาวแหละ
ไม่ไม่ไม่เคยเห็นตามท้องตลาดมีไหมตาม
อ๋อ
ไม่มีขายมันเป็นพันธุ์ใหม่ไงที่นี่รวมพันธุ์ใหม่ๆแปลกๆนู่นอย่างฝรั่งไส้แดงปลูกใส่กระถาง
อันนี้กว่าจะได้ต้นประมาณนี้ต้องกี่เดือนฮะ
ประมาณเจ็ดแปดเดือน
เจ็ดแปดเดือนได้ลูกนี้เลย
ใช่ใช่ใช่จากไซส์ขนาดนี้ไง
จากไซส์นี้
คั้นทีหนึ่งกินได้เป็นเดือนอ่ะ
อือหือ
เออพันธุ์พริกตีลังกา
พริกตีลังกาคืออะไรฮะ
มันชี้ขึ้น
คือมันที่ตีลังกาขึ้นเฮ้ยพริกตีลังกามันตีลังกาเงยหัวขึ้นมาเวลาปลูก
เผ็ดไหมฮะ
อ๋อ
ลองชิมดูเผ็ดไหม
อ่าน่าถามมาพอดีเลย
เฮ้ย
บางเลย
นั่นไงเอาเลยโฟก
ลองดิ
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
ชิมอันนั้นกินชิมได้เลยฮะ
ชิมได้เลย
บอกว่าเพจคุณฟังรู้เรื่องไหมพี่นัท
ไม่แต่เขาไม่ได้รดน้ำพี่เขาอาจจะไม่เผ็ดก็ได้
ใช่มันมันแห้งแล้วไงมันไม่เผ็ดแล้ว
ใช่มันอาจจะไม่เผ็ดก็ได้นี่เขาเรียกพริกอะไรนะครับ
พริกจินดา
พริกอ๋อพริกจินดาไม่เผ็ดพริก
อ๋อพริกจินดา
โอ้โหชื่อนี้
จินดา คุณเคยกินพริกทอดไหมล่ะ feel เดียวกัน
มันเริ่มแห้งแล้วมันเริ่ม
มันแห้งแล้วมันไม่เผ็ดแล้ว
มันเริ่มติดลิ้นแล้ว
อะไรคุณยังไม่กินเลยยังไม่
กินแล้วเนี่ยคุณดูดิเนี่ย
เอาคุณกินเข้าไปก่อน แอบทิ้งไปนี่
กินไป
<laughs> กูคายเร็วซะเลย
คุณ
เป็นไงเผ็ดไหมไม่เผ็ดใช่ปะล่ะ
เดือดร้อนหาน้ำเหมือนกัน
เผ็ดใช่ไหม
ด้านนู้นก็ยังมีเสาวรสอีกเคยกินว่าเสาวรสใครเคยกินบ้างเสาวรสรู้จักไหม
อ่ารู้จักครับเคยฮะ
ปกติกินเปรี้ยว
อืมฮะ
แต่นี้เป็นพันธุ์หวานมาจากบรูไน
ฮะ
มาดูเลย
โอ้พอดี
โซรสพันหวาน
อืมฝรั่งไส้แดงนี่นี่นี่
ฝรั่งเนื้อข้างในสีแดง
เออเนี่ยมี
เฮ้ยแต่ผมเหมือนเคยเห็นนะ
อ่ะนะ
อือหือ
มันไม่กรอบใช่ไหมครับ
ไม่ไม่มันมันสุกแล้วที่จริงมันจะกรอบอันนี้ลูกนี้มันสุกแล้วจะกินได้อร่อย
อ๋อมันสุกแล้ว
โอ้นี่กินจากสวนเลยนะครับ
โอ้
อ้าวนี่นี่นี่อ๋อ
โหแดงเป็นแตงโมเลยอะดูดิ
หูแดงแป๊ะ
เหมือนมะละกอเลย
อ่ะใครจะชิมใครจะชิมลองชิมลองดูลองดู
พี่บังพี่บังลอง
เปลือกมันก็กินได้ใช่ไหมครับ
ถ้ากินได้ทั้งเปลือกเลยกินทั้งเม็ดทั้งเปลือกเลยกินเลยกัดกินเลย
คุณเพิ่งกินเผ็ดมา เป็นไงฝรั่ง
เออแปลก
ฮะ
หวานไหม
เออเห็นไหม
หวาน
นี่
หวานเลยเหรอ
นี่มันเนี่ยเนี่ยปกติมันจะกินแบบดิบอันนี้ก็หวานก็สุกก็กินได้อ่ะลองกินดู
อ๋อครบแล้ว
ครับ
แล้วก็สำคัญฝรั่งพันธุ์นี้นะ
ครับ
มันปลูกใส่กระถางแล้วมีลูกอืม
อืม
เป็นไง
แล้วกลิ่นกลิ่นมันจะต่างกันหน่อยนึงนะ
รสชาติแตกต่าง อืม
แบบ
อืม
มันจะมีแบบแปลกๆหน่อยนึง
อ่าฮะนี่คือเขาเรียกสวนผักขวด
อืม ฮะ
ชื่อชิ้นงานนะหนึ่งในหนึ่งขวดเนี่ยจะมีผักกินมากกว่าหนึ่งอย่างมีทั้งพริกมีขึ้นช่ายมีต้นหอมเอาไปแขวนไม่เปลืองที่ด้วยจะใช้
อืม
อืม
ประโยชน์จากขยะรีไซเคิลเลย
เรียบง่าย
อ่าใช่ใช่แต่เราตัดกินเสาวรสเนี่ยเป็นเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีมาก
แต่ไม่กินนะพี่
อืม
เสาวรสหนึ่งผลเท่ากับส้มสิบผล
โห
อืม
นี่คือเขาวิจัยออกมาแล้วพันธุ์อื่นๆเนี่ยต้องมาโรยเกลือต้องอะไร
นี่เลยโอ้โ
นี่
โอ
ห้
ทำทำ
บีบบีบใส่ปากเลยพี่นัท
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาช้อนฉันตักให้อร่อยกินทั้งเม็ดเลยกินทั้งเม็ดเลย
เออพี่บังเอาเลย อ๋อเหรอมันกินเม็ดได้ด้วยฮะ
เออเอากินทั้งเม็ดเลย
ใช่ อืมมันเปรี้ยวอมหวาน
อืม
เห็นไหมมันไม่เหมือนกับเสาวรสที่เราเคยกินนั่นเปรี้ยวโดดเลย
อืมเคี้ยวด้วยอร่อย
อืมอืม
เห็นไหมแล้วก็ยิ่งค้างคืนแบบเก็บวันละครั้งหนึ่งวันแล้วแช่เย็นสุดยอดเลย
อือหือ
โห
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมาอีกสักคลิปหนึ่ง
มาถ่ายทำกันเพราะนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน
เอ้าเหรอ
เหรอ
ใช่
ฮะมีช่องด้วยเหรอช่องอะไรฮะ
ฝากช่องไหมครับ
ลุงเกษตร
อ๋อชื่อนั้นเลยใช่
ลุงเกษตร
เออที่นั่นเลย
ไหมฮะ
นะตามดูได้ฮะในยูทูบใช่ไหมฮะ
อ่าในยูทูบอ่าใช่ลุงเกษตรเราได้รับรองเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านถ่ายทอดเรื่องการเกษตรแต่ว่าเกษตรก็ไม่ได้เป็นเกษตรที่นี่ทำเองเ
อ่าฝากฝากช่องลุงเขาก่อน อืม
อืม
กษตรแบบคนเมืองไงนะจะปลูกใส่กระถางใส่ภาชนะ
อืม
อ๋อคือที่น้อยๆก็ทำได้
ที่น้อยก็ทำได้อย่างพันธุ์เสาวรสพันธุ์อื่นเนี่ยจะปลูกใส่กระถางไม่มีลูก
ขอบคุณมากครับลุง
ดีที่ได้รู้จักขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
มากันมากันอีกนะไม่เครื่องเลยโอ
ครับ
มาครับผมมาแน่นอน
เค เออมาเที่ยวกันเนี่ยเออเนี่ย
อันนี้อันนี้คือเสียงอะไรฮะ
อ๋ออันนี้ก็เรียกว่าที่ไร่หมา
ที่ไล่หมาหนีดิพี่หนี
หนีทำไม
โอเคอะไรอะไร
หนีทำไมไม่ใช่หมา
ได้ละหนึ่งมุก
เรื่องอ่าโอเคนั้นไรมุกเออ
เออถ้ามีกิจกรรมติดตามได้ที่เพจไหนครับผม
เนี่ยเฟซบุ๊กอ่ะลุงเกษตรผู้ชายหัวใจเกษตร
ผู้ชายหัวใจเกษตร
อ๋อ
อ่าลุงเกษตร
มีอะไรเฉยเลย
เออ
เออ
เลี้ยวเข้ามาเป็นไง
อะไรใช่เจอลุงเกษตรเอ้ยเดี๋ยวเราต้องมาสปชรายการสปชติดตามไว้
<laughs> อืมอ่ากลับกลับมาแล้ว
เราจะให้พี่บังมาทำสวนหนึ่งวันสำหรับคลิปนี้พี่บังยังไงเราวันนี้
อืม
เริ่มจากไปดูนี่ก่อนคนก็ส่งมาว่าร้านนี้อร่อยตามหาแก้วว่าจากร้านไหน
เออ ตามแล้วก็ไปกินร้านนั้น
อืม
แล้วก็ขับเล่น
เออขับผ่านอะ
ซอยท่าอินนี่แหละ
เออ
เห็นเห็นต้นไม้เยอะอาจจะลงไปถ่ายรูป
เออ
พี่นัทจะมาหาอะไรนะตอนแรกอะ
ต้นมิราเคิลเดี๋ยวไว้เราจะมาถ่ายคลิปลุงกัน
ใช่ ชอบคลิปแนวนี้ก็บอกกันได้หรือแบบอะไรเงี้ยนะบอกกันได้สำหรับคลิปนี้พวกเราผมช่องบังแจ๊ะ
คอมเมนต์ ใช่ ครับผมช่อง เอ็น อาร์ Life นะครับผม
แล้วก็ช่อง I am Getter
อ่า
วิน
with it's okay ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดี